สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมเครื่อง หยอดอเนกประสงค์นะครับ เครื่องนี้ผมซื้อมา เอาไว้หยอดข้าวโพดหยอดถั่วลิสงนะครับ ก็เลยลองเอา มาหยอดข้าวดูนะครับ อันนี้ใส่ ฟันทีนะครับ10 เซน ตัวนี้ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับ อันนี้ใส่ข้าวแล้ว อันนี้ก็หยอดไปบางส่วนแล้วนะครับ ดินก็จะต้องตีให้ละเอียดประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มัน สะดวก ง่ายต่อการหยอดนะครับ ระยะห่างของแถวก็แล้วแต่ชอบนะครับ ตัวนี้ผมกะไว้ที่ประมาณ 25 ถึง 30 เซน ข้อดีของการหยอดข้าวนะครับ อันนี้หยอดแบบนาแห้งก็คือ 1 มันสามารถที่จะ ประหยัดเมล็ดพันธุ์นะครับ 2 นี่ก็ ประหยัดปุ๋ย การดูแลก็จะง่ายกว่านาหวานนะครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ไม่มี แหล่งน้ำนะครับ อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว ตอนนี้ก็ฝนน่าจะเริ่มทิ้งช่วงนะครับ ชาวนาก็เริ่มที่จะหว่านข้าว จะลอง หยอดนะครับ เครื่องนี้ซื้อมา 3,000 บาท ไปแบบเรื่อยๆนะครับ 1 ไร่ก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ เดินช้าเดินไว ถ้าเดินไวก็จะเหนื่อยไวนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆ ถ้าไปได้ทีละ 2 แถวนะครับ ก็จะไวขึ้นครับแต่ซื้อมา เครื่องเดียวก่อน ผมใช้มา 3 ปีแล้วนะครับ แต่หยอดข้าวนี่เพิ่งทดลองหยอดเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ขึ้นเป็นหลุมแล้วก็เป็นกอดีนะครับ ส่วนการใส่ความถี่นะครับ เผื่อบางหลุมอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ข้าวก็จะไม่ห่างมาก หลุมหนึ่งก็จะลงอยู่ที่ประมาณ 7 เมล็ด 8 เมล็ดนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ พอได้ออกกำลังกายด้วย มาหยอดตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ 7 นาฬิกากว่าๆ แล้วนะครับ มาตอนสายมันแดดร้อน ก็อาศัยช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ เราก็จะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ ไร่หนึ่งก็ใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่ประมาณ 7-8 กิโลนี่แหละ เมล็ดพันธุ์นะครับ ก็จะต้องคัดเอาเม็ดลีบออกให้หมดนะครับ เพื่อที่จะข้าวลงแต่ละหลุมนะครับ ก็ให้มันมีเปอร์เซ็นต์ขึ้น เป็นจำนวน 70-80% เป็นอย่างน้อย ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ